ทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ มากินกันเอาเริ่มจากตรงนี้เนาะเริ่มจากตรงนี้บ้างนะฮะทุกคนจ๋า อันนี้จะเป็นเอ่อเมนูป้าปูเลยค่ะทุกคนเมนูป้าปูเฮาส์เลยเป็นเมนู signature อีกอันหนึ่งนะฮะ อ้ายทุกคนน่าทานมากเลยทุกคนจ๋ายั่วๆค่ะ นะฮะป้าปูเฮาส์เนี่ยค่ะ โอ้โฮมีหงมีเห็ดมีไข่เจียวอะโวคาโด รังสรรค์เมนูให้ชาวโลกได้แบบตื่นตาตื่นใจตรงปกมากๆทุกคน อืม อืม อร่อย อย่าเพิ่งเบื่อกับคำว่าอร่อยนะจ๊ะ สลัดค่ะ เราถ่ายไปกินไปต้องอย่างงี้ค่ะทุกคนจ๋าขนมปังเดี๋ยวเราค่อยจัดการนะครับ วิธีการกินเอาง่ายๆเข้าไว้ก่อนทุกคนจ๋า อืม อืม ช่องนี้เป็นช่องหลักนะครับทุกคน อาจจะโดนปิดกั้นอยู่บ้างไม่เป็นไรค่ะสู้ตาย อืมดูคนมาในร้านสิ ไม่หยุดไม่หย่อน ขนมปังทาเนยนะทุกคนจ๋า งั้นบางคนก็จะกินแล้วแต่วิธีแต่ละคนถนัดนะครับเพราะเราถ่ายไปกินไปด้วยไง กินไปยั่วไป อืม เบคอน มือเดียวค่ะ เก่งไหม กินไปถ่ายไปเลิศเนาะ อืมอร่อยอันนี้อร่อย แต่บางทีเราชอบกินมะเขือเทศไว้ก่อนมั้งซอสเนาะ ใช่ไหม จะมีเครื่องปรุงเยอะแยะนะครับบนโต๊ะ ทุกคนแบบฝรั่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แบบ เรียกว่า professional ทางด้านอาหารฝรั่งอะที่นี่ นะฮะ อืม อืมอร่อยมาก ทุกคน <coughs> เวลาพูดถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไร ดอยสุเทพดอยอินทนนท์ใช่ไหมน้ำตกเยอะแยะมากมายออบหลงออบหลวงแม่กำปองใช่ไหมตลาดวโรรสใช่ไหม นี่ท่าแพอีกหนึ่งใช่ไหม แล้วก็นึกถึงอะไรอาหารเช้า all day breakfast แบบสไตล์แบบนี่ค่ะ น่าทานอร่อยอเร็ดนะฮะทั้งวันเลยเปิดแต่ที่นี่ก็เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ก็จะหยุดครัวจะปิดสองโมงครึ่งงั้นต้องคนต้องรีบมา ภาคค่ำก็จะมีดนตรีวันพฤหัสใช่ไหม ที่นี่หยุดทุกวันอาทิตย์เหรอคะ อา หยุดทุกวันอาทิตย์ทุกคนนี่ดูสปาเกตตี้ไส้อั่วทุกคน signature อีกหนึ่งอย่างนะฮะ อืม อืมอร่อยมาก อืม ไส้อั่ว เฮ้ย อื้อฮือ อืม อร่อยมาก ย้ำอีกทีนี้คือ ป้าปูนะฮะ ป้าปูเฮาทุกคนอร่อยมากอืม อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ปกติผมกินอันนี้ไม่เป็นนะไส้อั่วจะเข้ากันอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะกินเยอะๆ
อืม อร่อยเยอะอร่อยเยอะอร่อยมาก มากมายดูสินี่มีฝรั่งหนุ่มๆมานั่งทานด้วยค่ะทุกคนจ๋า อืมอร่อยมาก อืม อร่อยมาก แมวค่ะทุกคน แมวประจำร้าน ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา อืมอร่อย จริงๆไส้อั่วเนี่ยเรากินไม่เป็นนะแต่นี่เข้ากันมากเลย อืม อืม ดูสิโต๊ะใหม่มาโต๊ะเก่าเพิ่งลุกไปทุกคน เห็นไหมฮะ อืมอร่อยมาก ทุกคนรู้ไหมว่าถ้ามาหลังจากบ่ายสองครึ่งอ่ะ ครัวจะปิดเมื่อกี้มีกลุ่มคนที่เข้ามา เสียดายมากเลยอดกินค่ะทุกคนจ้าต้องมาวันต่อถัดไปนะจ๊ะ เพราะว่า ขายดีมากค่ะ ต้องมาก่อนบ่ายสองครึ่งค่ะไม่นั้นจะพลาดค่ะทุกคนไม่เป็นไรก็ต้องมากันใหม่ค่ะ อืมอร่อยมากทุกคนทำไงดีอ่ะ ว้ายรถสวยอีกแล้วทุกคนดูสิ เลยอ้ายรถสวย คือทุกคนรู้ไหมถ้าเกิดเรามารถไฟใช่ไหมรถไฟรถไฟเชียงใหม่อะมาถึงตีสี่ถ้าเกิดนี่ชอบมาประมาณออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายสองบ่ายๆประมาณเนี้ยก็จะมาถึงตีสี่ตรงรถไฟใช่ไหมฮะที่น้ำท่วมมาฮะทุกคนแล้วก็ก็จะเดินชมเมืองมาเรื่อยๆก็จะผ่านมาจะถึงวัดอุปคุต ก็จะมาถึงเส้นทางรถรถเอ่อท่าแพเนาะผ่านวัดอุปคุตวัดแสนฝางที่เขาถ่ายหนังเรื่องนางสาวสุวรรณสมัยก่อนตรงด้านหน้าวัดเลยอะเป็นตำนานไปแล้วแล้วก็วัดเอ่อวัดบุพารามทุกคนดังมากมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นก็เป็น location ถ่ายหนังของฮ่องกงเรื่อง Lost in Thailand เห็นไหมปังๆทั้งนั้นเลยก็ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะเดินไปเรื่อยๆตรงท่าแพเลี้ยวซ้ายไปถนนท่าแพก็จะผ่านวัดพวกนี้แต่ถ้าเดินจากรถไฟมาก็จะเจอวัดอุปคุตก่อนทุกคนใช่ไหมผ่านข้ามสะพานนวรัตน์สันป่าข่อยตลาดตรงนั้นนะฮะก็เดินมาเรื่อยๆๆๆก็จะเจอวัดมหาวันเชตวันอ่าเห็นไหมก็จะครบเลยทีนี้ก็จะถึงท่าแพเลี้ยวมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านเนี่ยค่ะร้านป้าปู่ House Cafe ตรงนี้เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดใครอยากพักแนวสไตล์แบบ เอ่อ Enjoy House ก็ไปถนนมูลเมืองมูลเมืองซอยหกทะลุกับวัดเชียงมั่นซึ่งเป็นวัดแรกของเชียงใหม่นะฮะวัดเชียงมั่นถ้าเลี้ยวซ้ายจะไม่ไปวัดเชียงมั่นวัดล่ามช้างอ่ะเอ้ยวันนี้มีถนนคนเดินนี่ฝนตกๆแบบนี้เขาจะขายไหมอ่ะ เห็นไหมไม่ไกลเลยทุกคนถึงกันหมดเลยเดินไปก็ทะลุราชดำเนินราชวิถีเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดอุโมงค์มหาเถรกันที่เราเดินมาเมื่อกี้ใครไปตาม อี พี ที่แล้วสนุกสนุกเดินตามหาร้านในดวงใจเดินตามหาร้าน ป้าปูคาเฟ่สนุกมากเลยเดินเลยไปนู่นทุกคนเดินเลยไปนู่นแล้วก็กลับมาเพราะว่าต้องข้ามคูเมืองมามีถนนออกมาเตรียมแปดสิบเมตรจากข้างหน้านี้เองถนนมูลเมืองอยู่ตรงนี้เองทุกคนแล้วก็ถนนมูลเมืองก็จะเป็นวัดมิ่งเมืองเออตลาดมิ่งเมืองทุกคน ใช่ไหมออกมาตรงคอยซอยหกของถนนมูลเมืองอ่ะจาก Enjoy House ก็จะมาที่นี่ใกล้มาก นะใกล้มากอันนี้คือเป็นเมนู signature นะ อ่าเป็นมักกะโรนีอาหารประเภทเส้นมักกะโรนีไส้อั่วไส้อั่ว ไส้อั่วอร่อยมากทุกคนเขาบอก อืม อืม อืมนึกออกละ เยอะมากกินไม่หมดเดี๋ยวเรา take home ไปกินต่อทุกคน อร่อยแบบนี้ต้องแบบ ไปแซ่บต่อไม่รอแล้วนะ ทุกคน
Avec une créativité qui ne s'est jamais émoussée.
นี่ ผู้จัดการร้านจ้ะทุกคน
Entouré de quelques
ผู้จัดการร้านตัวจริงค่ะน่ารักมาก ตรงปกไหมนี่ตรงปกไหม นี่ฮะอยู่ในรูปเห็นไหมฮะ อ่าตรงปกมากๆเลยทุกคนจ๋า ทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายข้างหน้าช่องนี้ดูสิมันตัดไปเมมเต็มทุกคน อาการหนักมากถ่ายไว้เยอะมากค่ะคลิปกงคลิปเก่าก็โพสต์ไม่ทันลงบ่อยเกินทีเกินมันก็แบนเรามันก็ปิดกั้นเราทุกคนจะอร่อยมากค่ะ ขอชื่นชมขอบคุณเอ่อฟ้าดินที่ทำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆร้านดีๆนะฮะ อืม ชาไทยก็ทำแบบ เนาะ อร่อยทุกสิ่งอย่างจากทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินจากบ้านร้านนี้นะเห็นไหมนึกรู้สึกว่าบ้านเลย I feel home เดี๋ยวจะเดินจากนี้ไปเนาะจะพาไปชมว่าจากตรงนี้แล้วเนี่ยกลับไปมูลเมืองก็ไม่ไกลกันเลยแล้วก็ไปท่าแพได้เลยนะฮะ ไปเตรียมตัวพวกเรา ทุกคนเราออกจากร้านแล้วนะครับทุกคนจ๋านี่ฮะ สุดยอดปังปัวมากๆเลยทุกคนไปเอาเป็นว่าเออมันตัดไปแล้วช่องหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับทุกคนช่วงนี้ต้องสู้กับการปิดกั้นมากช่องของเรายิ่งใหญ่อลังการแต่อย่างที่บอกว่าถึงแม้จะโดนปิดกั้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับบางทีไปโดนเพลงลิขสิทธิ์เข้าจริงๆนะครับแล้วก็แต่ยังไงเราก็ต้องบอกต่อสิ่งดีๆค่ะทุกคนจ๋านะฮะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เปิดการมองเห็นไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ โฆษณาสองช่องถึงแม้จะเป็นช่องที่แบบไม่ได้ ซูเปอร์สตาร์ดาราล้านดวงนะฮะแต่ช่องเราก็มีโฆษณาเข้ารวมๆสองช่องก็เป็นร้อยตัวแล้วนะทุกคนภูมิใจตรงนี้นะฮะและมาเจอร้านดีๆเข้าไปอีกเลิศมากทุกคนไป นี่ฮะเราข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยตรงนี้เลยเป็นทางข้ามได้ทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนมูลเมืองจ้ะ นะฮะอ่ารอจังหวะข้ามนิดหนึ่ง โอ้ยดอกผกากรองจากทุกคนจ๋าไม่ไกลจากร้านนะครับป้าปูก็เดินมาตรงนี้ข้ามตรงนี้ได้เลยคูเมืองมีแต่ต้นตะแบกเนาะ